อุปาทานขันธ์เนี่ยเป็นเป็นทุกข์ เป็นตัวทุกขสัจจะ
ค่ะสำหรับช่วงนี้ ก็เป็นช่วงของการเดินจงกรม
ฉะนั้นจะต้องกำหนดรู้ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ
หลังจากที่ ทำวัดสวดมนต์แล้ว ก็ขึ้นกรรมฐาน
เพื่อให้เห็นตามความเป็นจริง
มาเดินจงกรมกัน
จะได้ถอนความยึดถือยึดมั่น
ก็มีอาจารย์แม่ชีโอภาสินีสอนธิราช
คำว่าขันธ์ก็หมาย
เป็นผู้นำเดินจงกรม
ความเป็น
ตามด้วยคณะแม่ชีและก็คณะผู้ปฏิบัติธรรมนะคะ
กลุ่มเป็นกอง ประเภทต่างกัน
ถ้าถือว่าการเดินจงกรมนี้
เช่นภายใน
เป็นการเจริญสติในเรื่องของการพิจารณากาย
ก็มีภายนอกก็มี อดีตก็มีอนาคตก็มีปัจจุบันก็มี
กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน
อยากก็มีละเอียดก็มี
ฐานอันเป็นที่ตั้งของกาย
รู้ได้ยากก็มีรู้ได้ง่ายก็มี
ก็มาพิจารณาการ
ที่เลวก็มีที่ปราณีตก็มี
เคลื่อนไหวของกายในอิริยาบถเดิน
ความมีประเภทตางๆกันเรียกว่าขันธ์
ไม่ว่าจะก้าว่ไปครั้งหนึ่ง ให้มีสติ
นั้นแม้แต่
น้อมไประลึกรู้
อย่างเดียวก็จัดเป็นขันธ์
ในการก้าวครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง
ก็จะมีความเป็นกลุ่ม
เป็นอิริยาบถที่เคลื่อนไหว สามารถที่จะพิจารณาได้ง่าย
มีความที่เป็นประเภทต่างกัน
ผู้ใหม่หรือว่าผู้
รูปขันธ์
ที่กระทำ มานานแล้วก็ตาม
จะต้อง มีสติไปกำหนดรู้รูปขันธ์
สามารถใช้อิริยาบถ เหล่านี้ได้ตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น
อะไรคือรูปขันธ์
การเดินการยืน การนั่งการนอน
ก็คือส่วนของสรีระร่างกาย
ในการเจริญสติปัฏฐาน
อันประกอบด้วยตา
สิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นหลักธรรมที่จะ
หูจมูกลิ้น กาย
นำให้ผู้ปฏิบัติ
สีเสียงกลิ่นรส
มาระลึกรู้ในเรื่องของการพิจารณากาย
โผฏฐัพพะ จะเป็น
กายกระทบรู้สึกเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึง
รูป ขันธ์ ในการปฏิบัติก็จะต้องกำหนดรู้
ในขณะที่กระทบกับความแข็ง หรือในขณะที่กระทบกับความร้อนความหย่อนความตึง
ให้เห็นถึงความเป็นจริงว่าไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ตัวตนของเรา
สภาพธรรมเหล่านี้ก็สามารถ
ถ้าไม่กำหนดไม่รู้ไม่มีพิจารณา
ปรากฏให้เห็นชัดนะถ้าเรา มีสติเข้าไประลึกรู้ไปกำหนด
อุปาทานก็จะยึดถืออย่างเงี้ยเรื่อยไป
สภาวะธรรมที่เขากำลังมี ที่เขากำลังเกิดอยู่นะคะก็ขออนุโมทนาสาธุ
มีตาก็ยึดถือว่าเป็นตัวเราเป็นของเรา
กับ
มีหูก็ยึดถือว่าเป็น
ญาติโยมผู้ที่เข้ามาฝึกหัดปฏิบัติธรรมกัน
ตัวตนเป็นตัวเราของเรา
สิ่งเหล่านี้จะเป็นที่พึ่งทางด้านจิตใจ
มีจมูกมีลิ้นมีกายก็ยึดถือเอาเป็นตัวตนเป็นตัวเราของเรา
จะทำให้เราเป็นผู้ที่ ไม่หลงลืมสตินะคะ ก็ขออนุโมทนาในเรื่องของความภาคความเพียร
ฉะนั้นก็ต้องปฏิบัติ กำหนดรู้
ในการที่จะกระทำจิตของตน
ถ้าเข้าไปรู้ในรูป
ให้มีสติให้มี
มีสติไป
ความรู้สึกตัวนะคะ
ระลึกได้ตรงต่อรูป